พี่พีเคครับ พี่โอ๊ตปราโมทครับ จัดเลยครับตัวนี้พี่ นี่คือการรีวิว Neo QLED 8K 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 เป็นสุดยอดทีวีนะครับ เป็นทีวีที่ดีที่สุดในชีวิตผม ราคาประมาณเท่านี้ครับปึ๊บขึ้นอยู่ขนาดนะ 65 75 85 นะครับ ขาตั้งเนี่ยต้องใช้ 65 สมัยก่อนเนี่ยคุณรู้มาว่าทีวีเนี่ยตอนที่ซื้อมาเครื่องที่แบบ 80 กว่านิ้วนี่เป็นล้านเลยนะ ตอนนี้คือทีวี 8K เครื่องละไม่ถึง 200,000 ก็ถือว่าราคาโอเคมากครับ ราคาดีจริงๆ แต่ที่ผมตกใจนะครับก็คือว่ามันทำให้บางอย่างนี้ได้ไงอ่ะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลมากว่าอะไรที่คุณภาพแบบมหึมา มันบางอย่างเงี้ย บางประมาณนิ้วผมเงี้ยทีวีแบงบางประมาณนิ้วนึงอ่ะ คุณมองเห็นขอบไหม ขอบจอมันหายไป จากโลกที่กว้างใหญ่ เนี่ยเห็นไหมขอบทีวีมันบางอย่างนี้เลยครับ ดู นี่ดูสิครับ มันเหมือนแบบเหมือนลอยอยู่เฉยๆอ่ะ คือสีสันที่คุณจะเห็นในตัวนี้มันคือสันที่แบบสุดยอดมากๆ ที่สุดของที่สุดของการดูสีสันนะฮะ นี่นะครับคอนเทนต์ 8K ที่ผมถ่ายเองนะ ดูเข้าไปใกล้ๆนะ ตัวหนังสือเล็กๆยังอ่านได้ครับคิดดูสิฮะเนี่ย ยังอ่านเห็นนะครับ ดูสิ นี่นะมันคมกริบจริงๆอ่ะดูสิฮะดู พี่บอยปกรณ์นะฮะอ้าวไม่ใช่บอยปกรณ์นี่อ้าวดูหนวดนึกว่าใช่ อ้าวนะครับโอ้โห นี่มันเลนส์ macro ชัดๆเลยไม่ใช่เลนส์ macro นะฮะดูสิผมถอยให้ดูอันนี้ว้าวมากอ่ะช็อตเนี้ย คุณผู้หญิงจะกระจีไหมพี่กันคิ้วบ้างนะครับพี่หล่อแล้วไม่กันคิ้วดูนะฮะ8K อ่ะคุณเห็น detail แบบเยอะมากนะอีกหน่อยดูบอลพรีเมียร์ลีกนะเห็นหนวดโมฮัมเหม็ดซาร่านี่ ลอยเข้าตาเลยนะนี่คือภาพจากทีวีนะครับผมถอยให้ดูนี่ดูสิ เนี่ยดูนะฮะประภาคารดูสิคมชัดไหม ผมเข้าใกล้อย่างนี้เลยนะจริงๆมันอย่างนี้เลยนะ นี่คลื่นนะครับนี่คลื่นทะเลนะผมซูมไว้ดู ซูมเอาให้ดูโอ้ยนี่คุณต้องมันจะเล็กแค่ไหนจริงๆอย่างนี้เลยครับ แต่บางคนอาจจะบอกว่า 8K ทำไมวะจะหาดูอะไรไม่มีคอนเทนต์ 8K ดูอ่ะตัวนี้ครับมันเขาเรียกว่า AI upscaling เป็นการที่เราจะเอาคอนเทนต์ที่มันไม่ใช่ 8K เนี่ยขยายให้เป็น 8K นะครับแต่คุณภาพเนี่ยมันชัดแน่นอนฮะดูในจอที่คุณภาพแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ Full HD หรือ 4K เนี่ย AI upscaling แล้วตัวนี้รับรองไปเทียบกับทีวี 4K ทั่วไปดูคอนเทนต์เดียวกันอันนี้ชัดกว่าครับแน่นอนฮะอีกระดับหนึ่ง Netflix ต่างๆหรือพวก streaming content ต่างๆเนี่ยผมว่า 8K จะมาแน่แต่ทีวีต้อง support ก่อนอย่างที่บอกฮาร์ดแวร์ต้อง support ก่อนแล้วเดี๋ยวเฟิร์มแวร์ตามมาแล้วคอนเทนต์ตามมากระด้างพันมาก่อนเดี๋ยวเราบูนพันตามมาในตัวนี้มันใช้ Neo Quantum Processor นะครับ 8K ด้วยคือสุดยอดของทีวีมันให้ภาพที่แบบสีความดำดำลึกสีคือสมจริงมากๆองค์ประกอบต่างๆในเวลารับชมทีวีเพื่อให้อรรถรสสูงที่สุดเนี่ยตัวนี้เขาจัดมาให้แล้วอยู่ในเซ็นเซอร์ตัวนี้เลยเป็นดีที่สุดของ Samsung เลยครับเดี๋ยวลองปิดไฟในห้องนะครับทดสอบความดำกันดีกว่า ผมดำจริงนะ ดำเป็นดำ โอ้โห ดูสิ ดำเหมือนห้องผมเลยอะดูดิมันสวยมาก แล้วจริงๆ นี่ผมก็มีเกือบทุกรุ่นนะ ผมมี Serif นะฮะ เนี่ยใช้อยู่เนี่ยอยู่บนเนี้ย Serif นี่ให้ดู นี่ Samsung Serif อยู่นี่เลย เฟรมผมก็มีอยู่นะครับ ไอ Zero ก็อยู่ข้างล่าง ซื้อเองหมดนะฮะ แล้วตัวข้างหลังนี่ขาขาเห็นไหมทีวีสามขา นี่ก็คือตัวรุ่นก่อนนั้นนะอีกหนึ่งสามขา ซึ่งแต่ละตัวเนี่ย เห็นป่ะที่ผมพูดมาได้แค่มันมีตอบโจทย์ของมันเองไง สะดวก design สวย แต่ไอตัวนี้อ่ะ Neo QLED ตัวนี้มันคือสุดยอดของภาพและเสียง 8K ครับ และสำหรับเกมเมอร์ตัวจริงนะครับพลาดไม่ได้ฟีเจอร์นี้โคตรเจ๋ง อันที่ผมชอบมากนะฮะ ก็คือ Super Ultra Wide Mode เพราะทีวีทั่วไปบน 16:9 ใช่ไหมแนวนี้คือ 16:9 ผมไปดูเนี่ยคือ 16:9 แต่อันนี้นะครับ เวลาอยู่โหมดเนี้ยมันสามารถปรับได้ 3 แบบก็คือ 21:9 21:9 ก็นี่เส้นขึ้นมานิดนึง แต่ตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่า Super Ultra Wide Game View นี่นะ มันสามารถปรับได้ถึง 32:9 คุณถ้าผมเล่นเกมเนี่ยคุณก็เห็นของข้างๆผมเยอะมาก มันทำได้support กับทีวีตัวนี้ ข้างล่างแถบดำเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นเหมือนพวก UI ข้างล่างนะเป็นเหมือนไอคอนต่างๆ ที่เรา adjust ปรับ fine tune ของเราวิธีการเล่นให้เราได้ประสบการณ์ที่สูงสุดในการเล่นเกมแม่งสุดจริงนะตัวเนี้ยแล้วลำโพงนะครับ ระบบเสียงนะดูข้างหลัง มันจะเป็นกลมๆ ลูกๆอย่างนี้นะครับ มันเป็น object <laughs> object object คืออะไรวะ Object Tracking Sound Pro มันจะเหมือน tracking อ่ะคือตามได้อ่ะเราจะได้ฟังเหมือน 3D อ่ะปกติเราดูทีวีเสียงมันมาจากลำโพงอยู่ใช่ไหมมันจะเป็น 3D มากขึ้นแหละมันอธิบายยากแต่รู้ว่ามันมีระบบเสียง 3D นะฮะในเจ้าตัวนี้สุด เสียงทีวีนี่ก็สุดยอดแล้วนะฮะ แต่ถ้าอยากดูหนังให้มันเจ๋งจริง ก็นี่เลยครับ soundbar ปึ๊บนี่ชิ้นที่สองโอ้โห อีกสองตัวปึ๊บอย่างนี้ถึงเรียกว่าจัดเต็มฮะ มาตัวนี้ พร้อมกันหมด ซัมซุงจะมี Bixby นะครับ คอยช่วยเหลือหรือจะปรับเป็น Google Assistant ก็ได้ แต่สำหรับตัวเนี้ยมันสามารถสั่งด้วยปากได้โดยไม่ต้องกดรีโมท ผมก็รัก Bixby มากขึ้นเห็นๆเลยครับตอนนี้ Hi Bixby, turn on the TV. Hi Bixby, set the sleep timer for 2 hours.
Okay, the sleep timer has been set.
ขอบคุณมาก ๆ ภาษาเกาหลี
ภาษาเกาหลีจะพูดว่า
대단히 감사합니다.
พรุ่งนี้ฝนจะตกไหม
วันเสาร์จะไม่มีฝนตกในกรุงเทพมหานครนะ คาดว่าจะมีอุณหภูมิ 31 องศาและมีเมฆมาก
รู้จัก Siri ไหม
สิริคือผู้ช่วยอัจฉริยะของแอปเปิล เธอทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมาก และฉันยังรู้มาว่าเธอทำเสียงบีทบ็อกซ์ได้ด้วยนะ
<laughs> ทีวีเครื่องนี้นะครับ ได้รางวัล CES Award เลย 2021 เลยของ Smart TV Accessibility ปกตินะผมพูดตรงๆ Accessibility ของทีวีมันจะโง่มาก เหมือนไม่มีใครมา develop เหมือนสมาร์ทโฟน Samsung ตัวนี้เขาเน้น Accessibility มาก ๆ ด้วย เขาต้องการให้ตัวนี้เป็นฟีเจอร์ที่ปกติมันด้อยสี่อันหลัก ๆ นะครับ Voice Guide Automatic Closed Caption Sign Language ภาษามือ Recognition จำได้ว่านี่คือทำอะไร แล้วก็ Sign Language Avatar มีเหมือนเป็นคนน่ารักน่ารักเป็นการ์ตูนขึ้นมาแล้วสอน Sign Language อะไรอย่างงี้มั้ง อ้าว AIS Play มีอะไรดู นี่แหละครับ จะดูฟุตบอลช่อง NBT ก็ดูผ่าน AIS TV ได้เหมือนกันครับ และเจ้า One Connect นี่นะครับ เป็นฐานทีวีที่เจ๋งที่สุดเลยที่ผมเคยเห็นต่อสายทุกอย่างต่อเสียงทุกอย่างมาตรงนี้หมดเลย อยู่ที่ฐานเลยปกติสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีสายห้อยออกไปให้ต่อข้างนอกใช่ไหมโคตรเจ๋งอะอันเนี้ยชอบมาก พี่มั้งคะจอนี้อายุยืนไหมคะ อายุใช้ได้นานเท่าไหร่ ได้100,000ชั่วโมงครับ มันแสนชั่วโมงเนี่ยนะ คุณดูทีวีวันละ 1 ชั่วโมง วันละ 1 ชั่วโมงเนี่ยอายุการใช้งานของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 274 ปี แต่เราไม่ดูวันละชั่วโมงหรอก เราดูวันละ 4 ชั่วโมงก็ได้ มันก็ตกที่ประมาณ68 ปี มันลงทุนครั้งหนึ่งแม่งใช้ยาวๆเลยอะใช้ลืมอะใช้จนลืม อันหนึงที่ผมชอบนะฮะ Multi หรือ Multi View เนี่ยแหละ นี่กดเข้าไป พัวขึ้นมา launch ปึ๊บ นะครับอย่างเช่นแบบเราจะเลือกดู YouTube อันนึง อันนี้คอนเทนต์จากมือถือ อันนี้เป็นทีวีที่เราดูอยู่นะครับ สามารถอยู่ในจอเดียวได้ ดูดิเราทำ3อย่างพร้อมกันได้ โอ้โห เราเลือกได้ว่าจะเอาเสียงออกเท่าไหร่ด้วยดิ ออก 90%หรือออกเนี่ยฮะ ดูแบ่งได้ เซตไว้แล้วนะครับ preset อยู่ครับ กด preset เลยมาเลยแบบเดิมเลยพัวพัวพัวนี่ จะให้มันเป็น picture in picture ก็ได้นะครับ ให้จอทีวีมันใหญ่ขึ้นนะฮะ ก็นี่เลยปุ๊บ เห็นไหมฮะ เราอยาก move ตำแหน่งนะ เราสั่ง Bixby ได้เลย move to the right นี่ move to the left เห็นไหมฮะ โอ้โห เยี่ยมมาก นี่นะครับ มือถือยังรองรับโหมดแนวนอนด้วยนะ ดูสิฮะ ผมหมุนจอมือถือเห็นไหมฮะ Hi Bixby move the smaller screen to the top left หรือจะกดด้วยรีโมทก็ง่ายๆครับ นี่เลยใช้รีโมทสับที่กัน นี่ได้หมด เป็นรีโมทตัวแรกนะครับ ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เอาไฟอย่างเงี้ยมาชาร์จแบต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 ได้เหมือนกัน แสงในบ้านแสงนีออนแสงอะไรหลอดไฟได้หมดเลยนะฮะ เจ๋งมากตรงนี้ คนที่ต้องอยากให้มันเร็วขึ้นก็ใช้นี่ครับ USB-C ชาร์จแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบเก่าเป็นอย่างนี้นะฮะ แบบใส่ถ่านแบบนี้ ผมมีประมาณ5อันในบ้านของซัมซุงเนี่ย การทำแบบนี้มันคือ eco friendly แค่ไหน ชีวิตการใช้งานของทีวีทั่วไป average ทั่วโลกเนี่ย คนจะใช้ประมาณ7ปีแล้วเปลี่ยนทีหนึ่ง7ปีเนี่ย ทีวีทุกเครื่องต้องมีรีโมทคอนโทรลนี่รีโมทใหม่ล่าสุด
เฮ้ยรีโมทเจ๋งอ่ะส่องกระจกได้ด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ ชาร์จแบตชาร์จแบต
<laughs> อ๋อเครื่องสำอางเลยเนี่ยเห็นเปล่า
เฮ้ย โอ้โหยแบตเตอรี่ที่คนใช้ทั่วโลกในระหว่าง 7 ปีอ่ะมันใช้ประมาณ 99 ล้านก้อนอ่ะ เปรียบเทียบเหมือนสนามฟุตบอลใหญ่ๆเนี่ย 759 สนาม แล้วต้นไม้เข้าไปยัดปุ๊บเต็มสนามเนี่ย คือเราจะช่วยโลกได้ขนาดนั้นเลยไอความ eco friendly ไหนก็มา eco friendly นะ ก็คือว่ากล่องของซัมซุงทุกกล่องเนี่ย คุณสามารถจะตัดเป็นรูปนู่นรูปนี่ด้าน สามารถตัดเป็นโต๊ะ เป็นของเล่นเด็ก มันมีให้เยอะมากครับ ไม่เคยคิดจะทำแต่ตอนนี้จะทำเดี๋ยวจะไปหาเวลาทำตัดกล่องมาเล่นดีกว่า ต้องชื่นชมนะครับว่าซัมซุงเนี่ยเขาผลิตของที่แบบว่าทันสมัยมาก ๆ แต่เขายังมีความแบบ going green อะคิดถึงสิ่งแวดล้อม เพราะว่าตอนนี้ในอนาคตถ้าเราไม่คิดถึงตรงนี้เป็นหลักนะ แม่งมีแต่ขยะทางดิจิตอลขยะเทคโนโลยีเยอะมาก เพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเร็วมากเลยครับ มันต้องคิดเผื่อ Neo QLED นะครับ ราคาผมให้ 8 เต็ม 10 มันไม่ได้แพงอย่างที่คิด มันคุณภาพมันเจ๋งมากจริงๆนะฮะ เทคโนโลยีต่างๆ อยู่ในทีวีตัวนี้ 10 เต็ม 10 เพราะว่ามันเป็นสุดยอดของทีวีแล้ว 8K เป็นตัวแรกของผมด้วยนะ ที่ดูคอนเทนต์ 8K และคุณภาพมันเจ๋งจริงฮะ ไม่ได้เจ๋งแบบอวยนะ เจ๋งจริงๆ สีสันต่างๆ ดีมาก ฟังก์ชันต่างๆ นะครับ มันได้รางวัล accessibility อ่ะ ผมให้ 9 เต็ม 10 แล้วกัน ความ eco friendly เต็ม 10 ครับ รีโมทสุดเทพ แล้วก็เอากล่องมาแล้วทำอะไรอีกหลายอย่างที่ eco friendly แบบนี้นะฮะ design ผมให้ 9 เต็ม 10 เหมือนกันนะครับ overall โดยรวมนะครับ ตัวนี้ผมให้ 9 เต็ม 10 เลยมันเจ๋งมากๆนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ เจ๋งจริง ให้ 10 thumbs up เลย ปึ้ง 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 10 thumbs up award จ้าชอบไหมครับ ชอบไหม ชอบไหม ชอบไหมฮะมามามาร์คซักเคอร์เบิร์กอายุเท่าไหร่
มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก